สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PickoutOKC อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้อยู่กับเกม Happy คนเลี้ยงหมูนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการขโมยน้องหมูของเรานั่นเอง ซึ่งก็ไม่ได้ทำคลิปตัวนี้มาเนาะทีนี้ก็จะมาบอกเงื่อนไขแบบละเอียดเจาะลึกเลยนะครับ ว่าแต่ละอย่างมีอะไรบ้างนะครับที่จะพูดในวันนี้ก็คือจะมีในส่วนของที่เป็นเงื่อนไขการขโมยนะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้าง แล้วก็วิธีการขโมยนะครับ ขโมยยังไง แล้วก็การขโมยเนี่ยมันจะขโมยดีไหมถ้าเกิดเราต้องการขโมยเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็วิธีการขโมยเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ย จะใช้ ตัวเงินในการขโมยเนี่ยเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ก็คือเวลาที่เราขโมยน้องหมูเนี่ยเราจะต้องใช้เงินอะไรเท่าไหร่กันบ้างนะครับ แล้วก็เทคนิคการขโมยง่ายๆนะว่าสำหรับการที่จะขโมยยังไงให้สำเร็จ หรือว่ามีเทคนิคอะไรที่เราสามารถขโมยแล้วมัน ทำให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็เงื่อนไขแรกนะครับก็คือเมื่อเราไม่ให้อาหารเราไม่ได้ดูแลตัวหมูของเราเนี่ยเป็นระยะเวลาเกิน 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับหมูตัวใหญ่นะครับ หรือว่าหมูตัวเล็กเนี่ยก็สามารถจะขโมยได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ 4 ชั่วโมงก็คือหมูตัวเล็กก็มีโอกาสขโมยได้เหมือนกันนะครับ ก็ให้ทุกคนเข้ามาดูแลตัวหมูของเรากันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งไว้นานๆเนี่ยก็สามารถที่จะขโมยหมูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่นั่นเอง อย่างต่อมาอย่างที่2นะครับก็คือหมูที่เราเพิ่งคลอดออกมานั่นเองครับหรือว่าจะเป็นลูกหมูที่เราเพิ่งคลอดออกมานั่นเอง ถามว่าดูยังไงครับก็ให้ดูที่สัญลักษณ์น้องหมูนะครับ ก็กำลังตั้งท้องอยู่เนาะก็คือน้องหมูที่กำลังตั้งท้องเนี่ยครับก็สามารถที่จะ ขโมยได้หลังจากที่น้องหมูคลอดออกมานะครับ ซึ่งเวลาคลอดเราสามารถดูได้อยู่แล้วเนาะว่าจะ 5 ชั่วโมงนะครับก็คือคลอดออกมา ก็คือหลังจากที่น้องแม่หมูของเราเนี่ยมีการคลอดออกมานะครับ ก็จะทำให้น้องหมูเนี่ยมีสถานะหิวอาหารนะครับ ซึ่งสถานะหิวอาหารนี้เองก็จะเป็นจุดอ่อนที่ทำให้นักขโมยมือทองต่างๆเนี่ยเข้ามาขโมยได้นะครับ โอเคนะครับ อย่างที่3นะครับ เงื่อนไขมีอะไรนะครับ ก็คือหมูที่เราซื้อมาจากร้านค้านั่นเอง หมูที่เราทำการซื้อมาจากร้านค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมูระดับสีอะไรก็ตามนะครับ เมื่อเราซื้อลงจากร้านค้าเนี่ยก็จะทำให้หมูตัวนั้นมีสถานะหิวอาหาร ก็เข้าเงื่อนไขการขโมยอีกแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะขโมยได้นั่นเอง วิธีการเช็คง่ายๆ ก็ให้เราทำการให้อาหารซะให้เรียบร้อยนะครับสำหรับการซื้อหมูออกมาจากร้านค้านะครับ โอเคนะครับสำหรับอย่างต่อมาก็คือจะเป็นหมูที่เรารับจากซองจดหมายนั่นเอง ไม่ว่าเราจะรับตัวกล่องจดหมายเนี่ยเรารับเป็นหมูอะไรก็ตามนะครับ ก็ จะสามารถที่จะขโมยหมูได้นะครับ เพราะว่าเวลาหมูมาที่ฟาร์มเราเนี่ยเรารับจากกล่องจดหมายเนี่ยหมูจะเป็นวัย baby นะครับหรือว่าเป็นวัยเด็กนั่นเอง ให้เราทำการให้อาหารให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อสุดท้ายเนาะสำหรับการ เงื่อนไขการขโมยหมูนะครับ ก็ให้เราทำการให้อาหารนะครับ ก็คือหมูที่เป็นหมูที่หิวอาหารนะครับ ย้ำว่าหมูที่หิวอาหารให้เราทำการให้อาหารทุกครั้งนะครับสำหรับน้องหมูเนาะที่เข้ามาฟาร์มเรานั่นเอง อย่างต่อไปนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ ทีนี้เมื่อเรามาที่ส่วนของบ้านของเพื่อนนะครับเมื่อเราเห็นเป้าหมายแล้วเนาะจะมีหมูตัวน้อยๆให้เราจับอยู่เยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งในการขโมยเนี่ยให้เรามาที่มือจับตรงนี้นะครับ ว่าเราจะสามารถขโมยเพื่อนได้ตัวไหนบ้างนะครับ ก็ให้สังเกตนะครับ อันที่เป็นรูปมือจับเนี่ยคือสามารถที่จะขโมยได้นะครับ ซึ่งตัวที่สามารถขโมยได้ต้องเข้าเงื่อนไขอย่างที่บอกไปในช่วงแรกนะครับ ว่าเงื่อนไขการขโมยน้องหมูจะต้องหิวอยู่ หรือว่าไม่ได้รับการดูแลเป็นระยะเวลา 24 ชั่วโมงสำหรับทั้งคอกนะครับหรือตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ 4 ชั่วโมงนะครับสำหรับตัวลูกหมู แล้วก็หมูตัวใหญ่ก็มีโอกาสที่จะโดนขโมยได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขเนี่ยก็จะมีตัวมือจับให้เราจับนะครับ ก็เมื่อเราทำการกดที่ไปน้องหมูเนี่ยน้องหมูก็จะดิ้นรนนะครับโอเคอันนี้ก็คือจับได้นะครับ เมื่อจับสำเร็จก็จะเสียเงินเหมือนกันนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะจับสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็เสียเงินเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจับไม่สำเร็จเนี่ยเราจะเสียเงิน2เท่าเนาะโอเค ทีนี้เราจับแล้วยังมีตัวอื่นได้อีกไหม เราสามารถจับได้จนหมดคอกได้เลยนะ ถ้าเรามีตัวทองพอนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีทองไม่พอเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะจับได้ แล้วก็เงื่อนไขก็คือฟาร์มของเราต้องมีหมู พื้นที่เพียงพอสำหรับการขโมยหมูนะครับ ถ้าเกิดเราขโมยหมูแล้วเนี่ย แล้วพื้นที่ของเราไม่พอเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนนะครับ ว่าเอ้ยหมูของเราเนี่ยเต็มแล้วรบกวนไปเคลียร์ซะก่อนนะครับ จะมาขโมยเนาะ มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยครับมาพูดถึงข้อดีก่อนนะครับ เมื่อเราขโมยน้องหมูเนี่ยเราก็จะได้น้องหมูตัวนั้นไปเลยครับสำหรับการขโมยเมื่อเราขโมยสำเร็จนะครับ ก็เราไม่ต้องเสียตังค์เองนะครับ เราไม่ต้องผสมพันธุ์เอง อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราขโมยน้องหมูของเราไปที่ฟาร์มของเราแล้วเนี่ย ตัวน้ำหนักที่เราขโมยไปนะครับ อันนี้เราก็จะได้ติดไปด้วยนะครับ ตัวน้ำหนักที่อยู่ตรงน้องหมูเนี่ยครับ ไม่ว่าเจ้าของหมูเขาจะขุนมาน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ เมื่อเราขโมยไปแล้วเนี่ย ตัวน้ำหนักก็จะติดไปด้วยนะครับ เท่ากับว่าอะไร เท่ากับว่าถ้าเกิดน้องหมูเนี่ยมีน้ำหนักเยอะๆ แล้วเราขโมยหมูไปเนี่ย น้ำหนักนี้ก็จะขโมยได้ไปด้วยนะครับ เราก็สามารถเอาน้ำหนักตัวนี้ไปขุนให้โตต่อได้ แล้วเอาไปแปรรูปก็ได้เงินเยอะไปอีกนะครับ อันนี้สำหรับข้อดีนะครับ มาดูที่ข้อเสียกันบ้างนะครับ ส่วนของข้อเสียก็คือเมื่อเราขโมยเนี่ยไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ อันนี้เราก็ต้องใช้เงินหรือว่าใช้ตัวเหรียญทองด้วยนะครับสำหรับการขโมยหมูเนาะ ซึ่งการขโมยหมูเนี่ย โอ้ย error อะไรอีกเนี่ยซึ่งข้อเสียเนี่ยก็คือเราจะต้องมีทองนะครับซึ่งตัวทองเนี่ย เราก็ต้องมีเพียงพอในการขโมยหมูนะครับเราต้องเผื่อโอกาสในการขโมยไม่สำเร็จไปด้วยนั่นเองก็จะเสีย2เท่าของราคาหมูนะครับซึ่งหมูแต่ละตัวก็ราคาก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดเราขโมยหมูแล้วเกิดเราเสียเนี่ยเราก็ต้องคิดตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับข้อเสียอย่างที่2ก็คืออาจจะทำให้เราโดนวางยาหรือว่าเรามาโดนขโมยหมูกลับจากเพื่อนได้ครับเพราะว่าจะเกิดการบาดหมางระหว่างเรากับเพื่อนนั่นเองอันนี้ก็ให้ดูกันดีๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการเกิดสงครามการวางยาหรือการขโมยกันได้นะครับ ทีนี้ก็จะมาในส่วนของที่เป็นราคาในการขโมยนะครับซึ่งราคาขโมยเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่าจะอยู่ที่ราคาของน้องหมูของเราด้วยครับถ้าเกิดน้องหมูของเราเนี่ยราคาแพงเวลาเราขโมยเนี่ยเราก็ต้องเสียเยอะเหมือนกันนะครับก็อย่างเช่นน้องหมูงัวทองตัวนี้ครับก็ได้ขโมยไปเนาะถ้าขโมยสำเร็จเนี่ยก็จะเสีย 40,000 เลยครับแต่ว่าถ้าขโมยไม่สำเร็จเนี่ยเราเสียถึง 80,000 เลยนะครับอันนี้ก็ลองคำนวณดีๆครับสำหรับตัวน้องหมูที่ระดับ 30,000 อย่างน้องหมูงัวทองนะครับ ทีนี้เรามายกตัวอย่างอย่างน้องหมูแองเจโลกันบ้างนะครับซึ่งมีราคาถึง 50,000 เหรียญทองกันเลยทีเดียวว่าน้องหมูเนี่ยจะราคาเท่าไหร่ครับก็เราทำการหยิบมือเนาะแล้วก็ทำการขโมยนะครับ ก็ให้มาดูครับว่าขโมยสำเร็จหรือเปล่านะครับ โอเคขโมยไม่สำเร็จนะครับเราก็จะเสียถึง 160,000 บาทเลยครับสำหรับตัวน้องหมูแองเจโลของเรานั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็นราคาที่แพงอยู่เหมือนกันก็ไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเหรียญทองนะครับก็อยากให้คนที่มีความพร้อมด้านเหรียญทองเนาะถ้าเกิดเราขโมยสำเร็จเนี่ยเราก็จะเสียเท่าไหร่นะครับมาดูกันโอเคเราเสียแค่ 80,000 เท่านั้นเองนะครับก็แสดงว่าเราต้องมีขั้นต่ำ 80,000 เหรียญทองนะครับถึงจะขโมยได้เนาะอันนี้เป็นการลองให้ดูนะครับว่าสำหรับน้องหมู 30,000 กับน้องหมู 50,000 เนาะจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องที่เราจะมาคุยกันนะครับก็คือจะเป็นเรื่องเทคนิคการขโมยหมูนั่นเองโดยเทคนิคการขโมยหมูเนี่ยจะมีวิธีไหนบ้างนะครับก็วิธีง่ายๆเลยนะครับให้เรามาที่ตัวหมูตัวเมียเนาะว่ามีการตั้งท้องหรือเปล่าก็คือถ้าเกิดหมูตัวเมียเนี่ยมีการตั้งท้องนะครับก็ให้เรา คาดเดาเลยได้ว่าหมูตัวนี้ต้องเกิดภายใน6ชั่วโมงแน่นอนเพราะว่าการที่หมูจะตั้งท้องได้เนี่ยครับจะมีเวลาในการคลอด6ชั่วโมงนะครับก็ให้เรามาดูนะครับว่า6ชั่วโมงเนี่ยประมาณช่วงไหนครับก็พยายามเล็งไว้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากขโมยครับเพราะว่าเมื่อเราหมูมีการคลอดออกมาแล้วเนี่ยจะทำให้หมูตัวนั้นสามารถขโมยได้ทันทีครับสำหรับคนที่จะจ้องเล่นงานขโมยหมูเพื่อนนะครับก็ให้มาดูนะครับว่ามีหมูตัวเมียที่กำลังท้องอยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่าฟาร์มที่เพื่อนไม่ได้ดูแลเป็นระยะเวลานานนะครับอันนี้ก็ให้เรามาสังเกตดูเนาะสำหรับตัวฟาร์มของเพื่อนนะครับก็เราก็จะสามารถขโมยได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคดีๆครับสำหรับการที่จะขโมยหมูครับหรือว่าใครมีเทคนิคอะไรดีๆที่อยากจะแนะนำหรือว่าสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับในคอมเมนต์คลิปวิดีโอเนาะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการขโมยหมูแล้วก็เงื่อนไขแล้วก็เทคนิคนะครับสำหรับการขโมยหมู ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่นะครับยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ PickoutOKC ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับยังไงก็สวัสดีครับ